เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่ผมตัวนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Five Nights at Freddy ภาคที่สอง ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาหนึ่งดาวแล้วนะครับผม ซึ่งคืนที่หนึ่งคืนที่ห้าเนี่ยก็เล่นจบไปแล้ว ก็ได้อ่าใบใบรับเงินเดือนแล้วเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ ขึ้นอ่าใบนี้ และซึ่งคืนที่หกจบผมก็จะได้อีกใบหนึ่ง แต่ไม่ใช่ชื่อคนเดิมไม่ใช่ชื่อ อ่าจำไม่ได้ชื่ออะไร อ่าชื่อในใบนั้นน่ะ มาเดี๋ยวผมจะมาเล่นคืนที่หก ถ้าคืนที่หกจบเนี่ยก็คือจะได้ custom night มางั้นเริ่มเลยแล้วกันมา โอเค โอ้แมงโก้มาแล้ว มาเร็วมาก บอลลูนบอยขยับแล้ว เร็วเกินรีบแบบเนี่ย รีบไปไหนก่อน ตึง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  มีฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่มา โอ้มาเร็วเนี่ย ฟ็อกซี่มาบอลลูนบอย say hello ที่เปิดไฟฟ็อกซี่ไปกัน โอ้ อุ้ย มีเสียงใน ตู้ไม่รู้ตัวอะไร มีเสียงไฮมาแล้ว ไปแล้วเยี่ยม เคลียร์เคลียร์เคลียร์รีบหมุนรีบหมุนปิดเอ้ย ตอนนี้เหมือนวิเทอร์บอนนี่กำลังเตรียมเข้าช่องท่อแล้วนะ โอเคยังไม่ไปยังไม่ไปอยู่ที่เดิม เสียงไฮ น่าจะออกจากท่อไปแล้ว น่าจะนะ มีเสียงท่อ ชิก้าด้วย อู้ชิก้ามาเลยชิก้ามาเลย มีเสียงขำของบอลลูนบอยบีบีนะผมขอเรียกบีบีนะมันสั้นดี มีเสียงบอลลูนบอยขอเรียกบีบีอุ้ย มาแล้วขอเรียกบีบีหรือเรียกบอลลูนบอยงั้นเรียกสลับไปแล้วกันง่ายๆ โอเควิเทอร์ฟ็อกซี่ อุ้ยมีเสียงเงียบๆแปลกๆโอเควิเทอร์ฟ็อกซี่ไปละเยี่ยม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  ฮึบวาง เมื่อกี้ผมอัดไปรอบนึงนะเล่นไปประมาณ เกือบสิบรอบไม่ผ่านและคลิปมันเสียไง คือไม่ได้เสียงเสียงที่ผมพูดอะตัดคลิปแล้วก็อัดใหม่ แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาสองอาทิตย์แล้วไม่มีเวลาเลย เพิ่งจะว่างวันนี้ เฮ้ย เสียงอะไร เสียงตัวอะไรอยู่ในท่อ อู้ อู้ มันดึงกล้อง มันดึงกล้อง อูชิก้าดึงกล้องลงมาเลย นึกว่ามีแค่เฟรดดี้ที่ดึงได้ ดีนะกดใส่ อุ้ย นี่เหมือนกัน โอ้ ตกใจหมด ไม่เป็นไรฮะ แต่เราสามารถ อ่า ควบคุมสถานการณ์ได้ ก็โอโอโอเคอยู่แหละ เนาะ เครื่องหมุนยังจะหมดแล้วเนี่ย ขอครึ่งหนึ่ง โอเค มาปะ มาปะ มา รอ ไปแล้ว เยี่ยม โอ้ ไม่ยังไม่ไป ไม่ไปช่างมัน โอ้ my god โอ้ จบ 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 โอ้ บอลลูนบอยมา จบแล้วแพ้ อ่ะฮะ โกลเด้นเฟรดดี้มา ไม่รอด ไม่รอด คือ ไม่รอด เอ้ย ผมลืมบอก ถ้าสมมติว่ามันขึ้น jump scare ผมจะขึ้นเตือนแจ้งเตือนไว้ สาม สอง หนึ่ง นะ เผื่อคนที่แบบไม่ชอบโดน jump scare จะได้มีขึ้นเตือนไว้ นี่นี่รอบที่สองนะ ดูที่จะใช้เวลากี่รอบ แค่คืนที่หกคืนเดียว อืม ตอนนี้เวลาก็ผ่านมาสี่นาทีแล้วนะ ใน ในเกม เอ้ย ในคลิปดิ พีเตอร์เฟรดดี้มาไวมาก มันอยู่หน้าห้องแล้วอะ ไวไป โอ้โห ชิ ไม่มาไวจัง มันรีบอะไรกันเนี่ย เฮ้ย มันก็รีบกันเกิน นะบอล โอ้ย ทำไมมันรีบกันจังเลยอะ นี่ยังไม่ตีหนึ่งเลยนะ ลุมกันแล้ว เฮ้ย รีบจัง เสียงอะไรอะ เสียงมันขึ้นสัญญาณอะไรไม่รู้ เฮ้ย วิเชอร์ฟ็อกซี่ไปละ ชึบ มีเสียงใคร นี่ผมเล่นในมือถือนะ ไม่ได้เล่นในคอม เล่นในคอมมันเล่นไม่ค่อยถนัดเสับใส่หน้ากากไม่ทันอ่ะ โอ้มาเลย แขนมันขาดไปข้างนึงมา Wither Bonnie ไม่รู้ทำไมถึงขาดเหมือนกันภาคแรกมันสมบูรณ์อยู่เลย มาแล้วใช่ไหม มาแล้ว รอเสียงท่ออีกรอบหนึ่ง อุ้ยเผลอเปิด โอ้ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทัน จะจะอปัจจะ โอ้ my god ชิก้าหวัดดี สามสองหนึ่ง jump scare เออ โอ้ย ไม่มีมินิ GAME ให้เล่นเลยเหรอแบบตอนตายเนี่ย เออไม่มีมินิ GAME ในเรื่องเลยอ่ะ เมื่อกี้มันมารัวๆเลย มาแบบไม่ทันตั้งตัว กดค้างเลยแล้วกัน ดึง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  โอเคไปละ มันเล่นยากจริงๆนะเนี่ยคือ ต้องมาคอยเปิดไฟใส่หน้ากาก หมุน music box ไม่ให้ puppet ออกมา ถ้าตัด Wither Foxy ตัด music box ตัดแค่นี้ไปเล่นง่ายเนี่ยแค่ไม่ไม่ต้องเปิดกล้องเลยใส่หน้ากากเดียว ตรงนี้ไม่อุ๊ยชิก้าหาย ตอนนี้ผมไม่เห็นตัวชิก้าเลยนะ Balloon Boy say hello แล้วอะ มีขำด้วยเฮ้ย เยอะเย้ยเหรอ นี่ผมตายเพราะมามาแมงโก้กับไอ้บอทบีบีอ่ะ ตายกับมันอยู่สองรอบ หลายรอบเลยดิ แมงโก้ขึ้นมาข้างบนแล้วก็งับ Balloon Boy มาอยู่ในห้องฟ็อกซี่ jump scare เยี่ยมไปละ ไฟยังเปิดไม่ได้ Balloon Boy มาไป เปิด โอ้แมงโก้มะม่วงมะม่วง โอ้เกือบใส่หน้ากากทันพอดี ไป เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ โอเคตอนนี้ Wither Foxy เดินไปไหนไม่รู้ ปล่อยไป มะม่วงไปเพิ่งไปสนใจมัน ถ้ามีเสียงเราค่อยดูมัน โอเคเขาน่าจะกำลังเข้าท่อ ไฟฉายหายไปหนึ่งขีดแล้ว ปึ๊บ หายไหน ฮัลโหล โอ้เกือบเกือบ มาแล้วชัวร์ยังยังไม่อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเลย โอ้ชิก้ามา โอ้ ออกไป ดูจุบ มาไง โอ้ก่อนจะไป ป๊อปเป้อย่าเพิ่งออก ป๊อปเป้เดี๋ยวเองอย่าเพิ่งก้าวเท้าออกมา โอ้กูทันไหมเมื่อกี้ทันหรือเปล่า ตาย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 รอดไหมเนี่ยโอ้ย ฮัลโหลไหนอีกอะ โอ้ไฮไฮมาแล้วมาแล้วรอเสียงท่อ ไปแล้วไปแล้ว ฟ็อกซี่มาไหมเนี่ยโอ้ไม่ทัน เปิดไฟพอดีเลย ไม่ทัน เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ ช่วงแรกยังไม่เปิดไฟดีกว่าจะได้ไม่ต้องไม่เปลือง เมื่อกี้ถึงตีสามได้ปะ ผมก็รู้บอยขยับอีกแล้ว ไฟเปิดไม่ได้ ตอนนี้เวลาในคลิปผ่านมาสิบนาทีแล้ว ตึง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  นี่บอลลูนบอยเดินต่อเนื่องมากเลยไม่มีเบรกเลย มาแล้วชัวร์ นั่นไง เราฟังเสียงท่อ ไปแล้วเยี่ยม โอ้ ถ้าลืมหมุนดูสิ่งบอกเกิดไม่ถึงสามสิบวินี่จบเลยเนี่ย ไปแล้วเยี่ยม โอ้ my god โอ้ my god เยี่ยม โอ้หายไปหมดเลยอ่ะ โอเค ชิก้าอยู่นี่ชัวร์ว่าแล้ว ชุบ โอเคตอนนี้ปลอดภัยอยู่มั้ง ปลอดภัยอยู่แหละ ตอนนี้แมงโก้ได้อยู่ห้องนี้อ่ะชัวร์ หายไหน โอ้ music box คืนแรกๆมันไม่หมดนะคืนที่สองก็หมดช้าคืนที่สามก็เริ่มละคืนที่สี่หมดเร็วห้าหมดเร็วหกหมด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 เร็วแบบมากๆคืนเจ็ดไม่ต้องพูดกดรัวๆ ไปยังไปแล้ว ต่อไป Wither Bonnie มาชัวร์ว่าแล้ว ส่องไฟส่องไฟส่องไฟ พอครึ่งนึงพอ ชึบ ไปไปแล้วแหละ Wither Foxy ไม่ส่องแป๊บหนึ่งมัน jump scare เลยอะ เนี่ยแพ้เพราะไอ้เนี่ยไอ้ Wither Foxy เนี่ย ใจเย็นหน่อยดิพวกเดี๋ยวส่องไฟให้นะ โอ้ทันไหมเมื่อกี้เห็นหน้ามันเต็มเลย ทันแหละ ทันแหละมั้ง มั้งนะ ไปส่องส่องไฟมา เดี๋ยวมันไม่พอใจ อยากเล่น Five Nights at Freddy Haunted อะ ไม่มี วี อาร์ โถ รอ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  โอเค โอ้เฟรดดี้ฟาสแบร์มาอีกแล้วโอ้โหทันไหมทันไหม ทันไหมไม่รู้ใส่ไว้ก่อน โอเครอดแหละ Music box หมดไปไม่ถึงครึ่ง ส่องไฟกันส่องไฟส่องไฟ เห็นเห็นดวงตาฟ็อกซี่อ่ะ โอ้ย ตีไหนเนี่ย ไม่ทัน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  พอครึ่งนึง แล้วก็รีบส่องไฟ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 กดไม่ติดอ่ะ โอ้ยฟ็อกซี่ไม่ได้ เก็บฟ็อกซี่ไม่เยี่ยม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  กดไปโผล่หัวมาครึ่งหัวแล้ว Hello ใจเย็น bro Hello ปาท่องโก๋ What เดี๋ยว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  กล้องสลับเอง ได้หยัง How โอ้ ลืมส่องเลย ส่องปุ๊บมาปั๊บ ลืมได้ไงเนี่ย รอบที่ห้าแล้วมั้ง เฮ้ย อืมฟ็อกซี่มาแล้ว คืนนี้แหละต้องผ่านให้ได้ ไปแล้ว Hello ไหน bro โอเค ตีหนึ่งเร็วตีหนึ่งเร็วตีหนึ่งเร็ว ตีหนึ่งเร็ว ตีหนึ่ง ตีหนึ่งเร็ว บอลลนบายมาแน่ โอ้ พี่ม่วงตัวใหญ่มา ชึบ โอ้ควบคุมอะไรไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย เจฟ็อกซี่ไปเยี่ยม ชิก้า ไฮไฮมาเราฟังเสียงท่อ โอ้เผลอทอด โอ้เสียงตัวละครเรานี่มันแบบมัน ดูกลัวมากเลยเสียงมันหายใจไม่หยุดเลย เสียงตัวละครเราได้แบบ หายใจแบบเหมือนวิ่งมาสิบกิโลอ่ะ มันก็กลัวแหละไม่กลัวได้ไง มันหายใจ <gasps> หายใจแรงมาก เกือบถ้าไม่ถอดเมื่อกี้โดนแล้ว เพราะผมเคยปั่นปั่นแบบนานๆแล้วแบบปั่นจนไม่สนใจเลยปั่นจนแบบไอ้วิเทอร์บอลนี่มัน jump scare เลย มันจำแบบไม่สนแล้วว่ากำลังทำอะไรอยู่ ถ้าผมใส่ทันจะไม่ตกใจแต่ถ้าใส่เกิดไม่ทันจะตกใจทันที เพราะบางทีผมใส่ก็ไม่ตกใจเลยหรอก มาแล้วแน่ๆถูกต้องเยี่ยม ตีสองเหมือนเดิมใต้ตอนตีสองตีสามตลอดเลย ตอนนั้นเคยเล่นถึงเกือบตีห้ามั้งโอ้โอ้ย เกือบหรือเปล่า เสียงมะม่วงหายไปแล้ว สอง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 แล้วก็หมุนเอาสักครึ่งหนึ่งพอ ชุบชุบ ถ้าเมื่อกี้ไม่ถอดโดนแน่ๆสอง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 ไม่ได้ ขอครึ่งหนึ่ง โอ้ไม่ทัน วิดีโอวิดีโอประมาณสิบสิบเจ็ดนาทีแล้ว เฮ้ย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  วิเทอร์วิเทอร์ฟ็อกซี่ wait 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 a minute โอ้มันมันลุมกันแล้วอะตีสามแล้ว ทำไมโทรศัพท์ชาร์จแบตไม่เข้า ไฟฉายเหลือสองเปอร์เซ็นต์โอ้ my god เหลือสองขีดแล้วไม่ใช่สองเปอร์เซ็นต์ดิ ทำไมส่องไฟทอยเฟรดดี้มายืนหน้าห้องอย่าบอกนะว่า ทอยบอนนี่มาแล้ว แบบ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  music box music box พี่ไปแล้วน้อง ขอส่องกัน โอเคตอนนี้ยังปลอดภัยขอขอ โอ้ย โอ้ย ยากเกิน ก็คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub ด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เล่นคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็นานละ จะยี่สิบนาทีแล้ว ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไป ไม่คืนที่ห้า ไม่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 